สวัสดีครับ ต่อไปนี้เป็นการแสดงบรรยายงานกลุ่มทำพระที่นั่งเย็นครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนิกเจตเป็นผู้บรรยายครับ รับเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปีนัทสุพรรณพงศ์ม.1/14เลขที่17ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายคุณนนท์คงอินเลขที่ 20 ม.1/14ครับ
นี่แป๊บนึง
เอาแล้ว
ตั้งไปทางนี้ดิตัดไปทาง
โอ้ย
แค่มึงหันไป
เออ เอาพี่
กระผมชื่อเด็กชายคชพัฒน์มั่งสกุล
เลขที่อะไร
เลขที่3
แล้วผมชื่อเด็กชายตะวันศักดิ์ครับอยู่ชั้นม.1/14เลขที่6ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับพระที่นั่งเย็นหรือพระที่นั่งไกรสรศรีหราชนะครับ เป็นงานกลุ่มครับ ที่โรงเรียนผมไม่ค่อยสะดวกพูดเท่าไหร่ ผมเด็กชายธนิกเจตอาจเอี่ยมเป็นผู้บรรยายนะครับ ผมมานั่งบรรยายที่บ้าน พระที่นั่งเย็นหรือพระที่นั่งไกรสรศรีหราช เป็นพระที่นั่งที่ประทับอีกแห่งหนึ่งของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชณเมืองลพบุรี สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงสร้างเพื่อทรงสำราญพระราชอริยบท โดยสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นก่อนพ.ศ. 2228 นับเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ดาราศาสตร์ของประเทศไทย เนื่องจากสมเด็จพระนารายณ์มหาราชใช้เป็นสถานที่ศึกษาจันทรุปราคา เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2228 ครับ ร่วมกับบาทหลวงเยซูอิตและบุคคลในคณะทูตชุดแรกที่พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ส่งมาเจริญสัมพันธไมตรี ด้วยพระที่นั่งเย็นนี้นะครับ เป็นเหมือนว่าสถานที่ดูดาวในสมัยก่อน คือเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับ สมเด็จพระนารายณ์ ทรงประทับอยู่ขณะที่ทอดพระเนตรดูปรากฏการณ์จันทรุปราคาณพระตำหนักเย็น เหตุที่ใช้พระที่นั่งเย็นเป็นที่ศึกษาจันทรุปราคา มีบันทึกของชาวฝรั่งเศสว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะสมมองท้องฟ้าได้ทุกด้าน มีพื้นที่กว้างขวางพอที่ในการจะติดตั้งเครื่องมือ มีหลักฐานภาพวาดการศึกษาจันทรุปราคาที่วาดโดยชาวฝรั่งเศสแสดงภาพสมเด็จพระนารายณ์ทรงดู
ดูกล้องโทรทรรศน์ครับ
สมัยนั้นไม่รู้ว่ากล้องอะไร ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ ตั้งทอดพระเนตรดูดวงจันทร์ครับ คือประมาณว่า ได้กล่าวว่าการศึกษาดาราศาสตร์เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยก็ณพระที่นั่งเย็นนั่นเองครับ โดยพระที่นั่งเย็นส่วนมากจะเป็นที่ที่ สมเด็จพระนารายณ์ของเราเนี่ยนะครับ ทำการมาพักเมื่อฤดูร้อนครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยและขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ